สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับในเช้าวันใหม่นะครับที่เราจะเริ่มต้น ชีวิตของเรานะครับด้วยพระคำของพระเจ้านะครับเราจะเดินผ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับเราจะดูในพระธรรมอพยพบทที่ ยี่สิบ ถึงบทที่ ยี่สิบสาม นะครับซึ่งในบทอพยพบทที่ ยี่สิบ นั้นได้พูดถึงเรื่องของพระบัญญัติสิบประการนะว่าจะเป็นอย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเราอย่าทำรูปเคารพสำหรับตนอย่าออกพระนามพระเจ้าอย่างไม่สมควรจงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์ จงให้เกียรติแก่บิดามารดาห้ามฆ่าคนห้ามล่วงประเวณีห้ามห้ามลักทรัพย์ห้ามเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้านและก็อย่าโลภครัวเรือนของเพื่อนบ้านนะครับซึ่ง ประชาชนนะครับทุกคนก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้วก็เสียงแตรนะครับแล้วก็เห็นฟ้าแลบและควันที่พุ่งขึ้นเมื่อพระเจ้าทรงตรัสกับพวกเขาบนภูเขานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนนั้นรู้สึกกลัวมากๆเมื่อเขาได้เห็นเหตุการณ์นี้นะครับที่พระเจ้าได้ทรงตรัสกับพวกเขานะครับซึ่งพวกเขาไม่ได้ยินเป็นข้อความนะครับแต่เขาได้ยินเป็นเสียงฟ้าร้องนะครับ ประชาชนจึงอ้อนวอนนะครับให้โมเสสนั้นเป็นผู้ที่ขึ้นไปบนภูเขาเพื่อที่จะนำข้อความของพระเจ้านั้นมา บอกให้กับประชาชนนะครับซึ่งประชาชนเองก็ยืนอยู่แต่ไกลนะครับแล้วก็โมเสสเพียงผู้เดียวได้เข้าไปใกล้ในความมืดทึบที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่นั้นนะครับ ซึ่งพระเจ้าได้ทรงตรัสกับโมเสสถึงเรื่องของกฎหมายกฎบังคับนะครับที่พระเจ้าทรงให้โมเสสนั้นไปบอกกับชนชาติอิสราเอลนะครับกฎข้อแรกนั้นคือข้อบังคับเกี่ยวกับการทำแท่นบูชานะครับ พระเจ้าได้ทรงตรัสกับโมเสสว่าคนอิสราเอลนั้นต้องห้ามนับถือพระอื่นห้ามทำรูปเคารพนะครับแล้วก็ห้ามที่จะกราบไหว้นะครับรูปเคารพเหล่านั้นนะฮะแล้วก็การทำแท่นบูชานั้นนะครับให้ใช้ดินนะครับเป็นเป็นที่เป็นสิ่งที่ก่อแท่นบูชานะครับแล้วก็เครื่องบูชานั้นต้องใช้แกะและก็โคนะครับเผาทั้งตัวถวายเป็นเครื่องบูชานะครับและถ้าหากจะเป็นแท่นบูชาหินนั้นต้องทำด้วยมือห้ามใช้เครื่องมือในการทำแท่นบูชานะครับแล้วก็ห้ามขึ้นไปบนแท่นบูชาเพราะจะทำให้แท่นบูชานั้นเป็นมลทินนะครับต่อมาคือ กฎเกี่ยวกับทาสนะครับซึ่งในในสมัยโบราณนั้นจะมีการ ครอบครองทาสด้วยนะครับซึ่งพระเจ้าได้ทรงตรัสกับโมเสสว่าถ้าคนอิสราเอลซื้อคนฮิบรูไว้เป็นทาสนะครับเขาจะ ให้ทาสนั้นรับใช้เขาได้อยู่หกปี แต่ปีที่เจ็ดนั้นเขาจะต้องปล่อยให้ทาสนั้นเป็นอิสระนะครับซึ่งเป็นข้อบังคับเกี่ยวกับเรื่องของทาสนะครับแล้วก็ถ้าหาก ทาสนะครับถ้าหากใครใครที่ขายบุตรชายบุตรหญิงนะครับให้เป็นทาสนะครับถ้าบุตรหญิงบุตรหญิงนั้นนะครับเป็นที่พอใจของเจ้านายนะครับเจ้านายสามารถที่จะ ยก ทาสนี้ให้เป็นภรรยาน้อยได้หรือไม่ก็ยกให้กับบุตรชายของตนได้แต่ต้องปฏิบัติกับทาสผู้หญิงนั้นดุจเหมือนปฏิบัติกับลูกอีกคนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ต่อมาคือกฎของข้อบังคับเกี่ยวกับการทารุณนะครับซึ่งกฎข้อนี้คล้ายๆกับตาแทนตาฟันแทนฟันนะครับซึ่งพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าถ้าพระเจ้าได้ทรงให้กฎข้อบังคับนี้กับโมเสสว่าผู้ใดที่ทุบตีคนหนึ่งให้ตายคนที่ทุบตีนั้นก็จะต้องตายเหมือนกันนะครับหรือแม้แต่คนที่ ทุบตีบิดามารดาผู้นั้นก็จะต้องถูกลงโทษถึงตายนะครับใครที่ ค้ามนุษย์หรือว่าลักคนไปขายนะครับก็จะต้องถูกลงโทษให้ถึงตายนะครับใครที่แช่งบิดามารดาก็ต้องลงโทษให้ถึงตายนะครับซึ่งเป็นกฎเกี่ยวกับการทารุณนะครับใครที่ทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับใครที่ทำสิ่งที่โหดร้ายก็จะต้องมีโทษสถานเดียวคือถูกลงโทษให้ถึงแก่ความตายนะฮะต่อมาคือกฎข้อบังคับเกี่ยวกับความรับผิดชอบของเจ้าของนะครับซึ่งพระเจ้าได้ทรงตรัสกับโมเสสว่าถ้าใครก็ตามที่มีโคหรือว่าวัวนะครับไปขวิดใครก็ตามตายเนี่ย โคตัวนั้นจะต้องถูก ฆ่าให้ตายนะครับแล้วก็เนื้อก็ห้ามรับประทานนะครับแต่ถ้าหาก ในกรณีที่โคตัวนั้นเคยขวิดคนตายแล้วแต่เจ้าของไม่ได้เตือนใครเลยนะครับซึ่งถ้าหากเกิดเรื่องโคตัวนั้นฆ่าคนอีกนะครับ เจ้าของต้องรับผิดชอบโดยการตายนะครับตายนะครับเพราะว่าเขา ทำให้คนอื่นต้องตายนะครับ และ ใครก็ตามนะครับที่ เปิดบ่อหรือว่าขุดบ่อแต่ไม่ได้ปิดไว้นะครับแล้วก็มีสัตว์ของคนอื่นตกไปตายนะครับเจ้าของบ่อจะต้องชดใช้ด้วยการนำสัตว์ของเขานั้นให้กับคนที่สูญเสียสัตว์นะฮะ สูญเสียสูญเสียสัตว์นะครับหรือว่าถ้าโคของใครก็ตามทำร้ายโคของผู้อื่นนะครับ โค เจ้าของโคนั้นจะต้องขายโคนะครับที่ยังเป็นอยู่ที่ยังไม่ตายนั้นมาแบ่งเงินแล้วก็เอาโคซากโคที่ตายนั้นมาแบ่งให้เท่ากันนะครับต่อมาคือกฎเกี่ยวกับข้อบังคับเกี่ยวกับการคืนของนะฮะพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าถ้าใครก็ตามที่ขโมยนะครับขโมย โคหรือว่าแกะนะครับใครที่ขโมยวัวไปตัวหนึ่งก็จะต้องชดใช้วัวนะครับ ห้าตัวแทนวัวหนึ่งตัวนะครับสมมุติว่าขโมยไปหนึ่งตัวก็จะต้องชดใช้อีกห้าตัวนะครับหรือใครก็ตามที่ขโมยแกะไปนะครับก็จะต้องชดใช้สี่ตัวแทนหนึ่งตัวนะครับสมมุติขโมยไปหนึ่งตัวนะครับมีคนจับได้นะครับเขาก็จะต้องได้รับโทษโดยการนำโคอีกสี่ตัวนั้นมาชดใช้ให้กับคนที่ถูกขโมยนะฮะ แล้วก็พระคัมภีร์ก็ได้พระเจ้าทรงตรัสกับโมเสสอีกว่าเรื่องของขโมยนะครับถ้าหากมีกรณีขโมยนะครับเข้ามาขโมยของที่บ้านซึ่งเป็นเวลากลางคืนนะครับเจ้าของบ้านสามารถที่จะตีให้ตายได้เลยแล้วก็ไม่มีความผิดแต่ถ้าหาก เจ้าของบ้านพบขโมยในตอนกลางวันแล้วก็ตีให้ตายนะครับเจ้าของบ้านมีความผิดนะครับซึ่ง สิ่งนี้ก็เป็นข้อบังคับนะครับที่พระเจ้าได้ทรงตรัสกับโมเสสนะครับ ต่อมาคือนะครับเป็นเรื่องของกฎบัญญัติเกี่ยวกับจริยธรรมและก็ศาสนานะครับพระคัมภีร์นะครับพระเจ้าได้ทรงตรัสกับโมเสสว่าถ้าใครก็ตามที่ล่อลวงนะครับหลอกลวงผู้หญิงที่ยังยังเป็นพรหมจารีนะครับไปข่มขืนนะครับเขาก็จะต้องนะครับรับผิดชอบโดยการ รับหญิงนั้นมาเป็นภรรยาแล้วก็ต้องให้ค่าสินสอดให้กับครอบครัวของฝ่ายหญิงนะครับแต่ถ้าหากพ่อแม่ของฝ่ายหญิงไม่ยอมนะครับ ผู้ชายคนนั้นก็จะต้องให้เงินค่าสินสอดเต็มอัตรานะครับ แล้วก็พระคัมภีร์ก็ได้บันทึกว่าใครก็ตามที่เป็นแม่มดก็จะต้องมีโทษสถานเดียวคือต้องถูกฆ่าให้ตายนะครับหรือว่าใครที่ร่วมประเวณีกับสัตว์หรือว่าใครที่ถวายเครื่องบูชานมัสการพระอื่นนะครับ คนเหล่านี้ก็จะต้องมีโทษถึงตายนะครับใครที่ถวายเครื่องบูชา แก่พระอื่นๆนอกจากพระเจ้า ก็จะต้องมีโทษถึงตายเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของกฎของความยุติธรรมสำหรับทุกคนนะครับซึ่งพระเจ้าได้ทรงตรัสกับโมเสสว่า ห้ามนะครับห้ามมีการนำเรื่องเท็จไปเล่าต่อๆกันพูดง่ายคือห้ามมีการนินทาต่อกันและกันนะครับห้ามทำชั่วโดยการเป็นพยานร้ายใส่ใส่กับใส่เพื่อนบ้านนะครับ ใส่ร้ายเพื่อนบ้านนะครับห้ามที่จะเอ็นเอียงเข้าข้างคนจนในคดีของเขาหมายถึงว่าบางทีคนจนกับคนรวยเวลามีปัญหากันคนก็จะเห็นเห็นใจคนจนมากกว่าคนรวยนะครับโดยที่ลืมความยุติธรรมนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพระเจ้าได้ทรงตรัสให้โมเสสที่จะยึดถือความถูกต้องเป็นหลักไม่ต้องสนใจว่าใครจะเป็นคนจนคนรวยให้ ยึดถือในเรื่องของความยุติธรรมนะครับแล้วก็พระเจ้าได้ทรงตรัสโมเสสว่าถ้ามีใครก็ตามนะครับพบโคหรือว่าลาของคนที่เขาไม่ชอบนะครับเขาจะต้อง ช่วยเหลือนะครับอย่างเช่นถ้าเห็นว่าโคหรือว่าลาเนี่ยมันล้มลงเพราะบรรทุกของหนัก คนที่เห็นจะต้องไม่เมินเฉยก็จะต้องช่วยยกขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าโคหรือว่าลาตัวนั้นเป็นของเป็นเจ้าของเป็นคนที่เขาไม่ชอบก็ตามนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของนะครับ ปีสะบาโตแล้วก็วันสะบาโตนะครับพระเจ้าทรงตรัสกับโมเสสว่าให้คนอิสราเอลนั้นนะครับทำนะครับหว่านพืชทำนาเป็นระยะเวลาหกปีนะครับแต่ปีที่เจ็ดนั้นเขาจะต้องหยุดทำนาเพื่อที่จะให้แผ่นดินนั้นได้พักได้ฟื้นฟูสภาพนะครับแล้วก็เรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันเขาจะทำงานได้หกวันแต่วันที่เจ็ดนั้นเขาจะต้องหยุดพักเพื่อที่จะให้โคสัตว์ใช้งานของเขาทาสคนคนใช้ของเขาที่จะได้พักผ่อนนะครับ และต่อมาพระคัมภีร์ได้พูดถึงเทศกาลประจำปีอยู่สามเทศกาลนะครับเทศกาลแรกคือเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อนะครับซึ่งเป็นการเทศกาลที่ เตือนใจพวกเขาให้คิดถึงการที่พวกเขา ได้ถูกนำออกจากแผ่นดินอียิปต์นะครับออกจากการเป็นทาสนะครับต่อมาคือเทศกาลการเลี้ยงฉลองการเก็บเกี่ยวพืชผลแรกที่เกิดจากการลงแรงในการทำไร่ทำนานะครับต่อมาเทศกาลที่สามคือเทศกาล เลี้ยงฉลองการเก็บพืชผลปลายปีนะครับก็คือเมื่อเก็บพืชผลจากทุ่งนาแล้วก็ให้ <coughs> นำพืชผลนั้นนะครับมาถวายกับพระเจ้าด้วยนะครับต่อมานะครับพระเจ้าได้ทรงตรัสกับโมเสสถึงเรื่องของการยึดครองแผ่นดินคานาอันและก็ดินแดนแห่งพระสัญญาของพระเจ้านะครับพระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์ของพระเจ้านำหน้าพวกเขานะครับสิ่งที่พวกเขาจะต้องทำคือ <coughs> เขาจะต้องเชื่อฟังทูตนั้นที่พระเจ้าทรงใช้นะครับถ้าหากเขาเชื่อฟังนะครับพระเจ้าจะทรงดูแลพวกเขาพระเจ้าจะทรงต่อสู้กับศัตรูของพวกเขานะครับทูตนั้นจะนำพวกเขาไปข้างหน้านะครับในการที่เขาจะเข้าไปในแผ่นดินของคนอโมไรต์คนฮิตไทต์คนปาริซีนะครับคนคานาอันคนฮีไวต์คนเยบูสนะครับซึ่ง สิ่งที่พวกเขาจะต้องยึดถือปฏิบัติคือห้ามกราบไหว้พระของคนต่างชาติเด็ดขาดนะครับถ้าหากเขาเชื่อฟังพระเจ้าทรงอวยพรนะครับอาหารน้ำนะครับอวยพร สุขภาพของพวกเขาจะไม่มีใครแท้งลูกจะไม่มีการเป็นหมันในแผ่นดินของเขานะครับและพระเจ้าจะทรงให้ความสยดสยองหรือว่าปัญหาต่างๆนะครับเกิดขึ้นกับศัตรูของพวกเขานะครับพระเจ้าทรงใช้ฝูงแตนนะครับนำหน้าพวกเขาไปในการที่จะขับไล่ชนชาติเหล่านั้นนะครับที่อยู่ในแผ่นดินคานาอันให้ออกไปนะครับ แล้วพระเจ้าทรงอวยพรให้พวกเขานั้นมีเขตแดนตั้งแต่ทะเลแดงจนถึงทะเลของคนฟิลิสเตียนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่พระเจ้าตรัสกับคนอิสราเอลเป็นอย่างสุดท้ายก็คือห้ามให้พวกเขาทำพันธสัญญากับคนต่างชาตินะครับห้ามพวกเขานะครับ ห้ามพวกเขากราบไหว้หรือว่าปรนนิบัติพระของคนต่างชาติด้วยนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องระวังเพื่อที่เขาจะไม่ทำบาปต่อพระเจ้าเพื่อที่เขาจะไม่หลงผิดไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับพี่น้องครับ แท้จริงแล้วกฎเกณฑ์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตของเรานะถ้าหากไม่มีกฎเกณฑ์นะครับ สังคมที่เราอยู่นะครับการใช้ชีวิตคงยากลำบากมากๆนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับที่หนุนจิตชูใจทั้งหลายเรื่องของกฎเกณฑ์นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรและเสริมกำลังที่เราจะมีชีวิตที่ใกล้ชิดกับพระคำของพระเจ้าให้พระคำของพระเจ้านั้น อยู่ในชีวิตของเราเสมอนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับสวัสดีครับ
ความรักยิ่งใหญ่ ความรักประเสริฐ เป็นพระคุณ พระ ทานให้เรา องค์ผู้ทรงไทย องค์ผู้สูงสุด ทรงปรีพระชน บนไม้กางเขน ใครจะเปรียบเหมือนองค์พระเจ้าทรงฤทธิ์ ใครจะรักเราเท่าพระองค์ จะมอบกายและใจเพื่อทดแทนพระคุณ แด่พระเจ้ายิ่งใหญ่ จะรักและเชื่อฟังสืบไป ใครจะเปรียบเหมือนองค์พระเจ้าทรงฤทธิ์ ใครจะรักเราเท่าพระองค์ จะมอบกายและใจเพื่อทดแทนพระคุณ แด่พระเจ้ายิ่งใหญ่ จะรักและเชื่อฟังสืบไป ใครจะเปรียบเหมือนองค์พระเจ้าทรงฤทธิ์ ใครจะรักเราเท่าพระองค์ จะมอบกายและใจเพื่อทดแทนพระคุณ แด่พระเจ้ายิ่งใหญ่ จะรักและเชื่อฟังสืบไปใครจะเปรียบเหมือนองค์พระเจ้าทรงฤทธิ์ ใครจะรักเราเท่าพระองค์ จะมอบกายและใจเพื่อทดแทนพระคุณ แด่พระเจ้ายิ่งใหญ่ จะรักและเชื่อฟังสืบไป